มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวารังคันธัง เทวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวารังคันธัง เทวาลีจมหาเถรัง อาหัง วันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ที่สา สัสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสัพหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคิทานังวารังคันธัง สีวารีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ วันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเช มิ
นิมนต์พระคุณเจ้าชยันโตนะ ชยันโตโพ
ธิยามูเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโห หิชยาสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเกสีเสตตวิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคา ปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตถวานรปันตเต ป
ปาทาขิเน
ทักขิเน
กำหนดไป ที่พระที่เราหล่อไว้นะ หลวงพ่อกินบ่เสี่ยงนะฮะ อธิษฐานตามตั้งสัจจะอธิษฐาน ที่ที่กำลังสวดจักรพรรดิ ทั่วแผ่นดินโลก ทั่วแผ่นดิน สวดจักรพรรดิและไตรสรณคม เป็นมาที่พระกินบ่เสี่ยงนะ แล้วก็แผ่ไป บริเวณแถวนี้รอบๆ กับโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายบริเวณนี้ เป็นสื่อของพลังงาน เป็นสื่อของบุญ ที่พวกเราได้สร้างไว้ ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน สัพเพ พร้อมกันเก้าจบนะฮะ แล้วก็กำหนดไป ตามที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรา ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน สัพเพ
พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา อา ลาป ตาปัจเจกา นันจยังพลัง อา ระหันตานันจะเตเช นะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปตาปัจเจกานันจยังพลัง อา ระ หันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา อา ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อา ลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะ
สาธุพร้อมกันดังๆนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ก็ขอ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงตาม้าแล้วก็ ขอเจริญสุขสวัสดีกับญาติโยม พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมุ่นหรือว่า ญาติโยมที่มาจากต่างจังหวัดก็ดีก็วันนี้ก็ ทางวัดถ้ำผางาม ก็รู้สึกว่า จะเป็นเกียรติกับหมู่บ้านหรือว่าจะเป็น ที่ชาวบ้านเนี่ย ได้มีความรู้สึกยินดี นั้นก็ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มา จากต่างประเทศก็มี จากทางเยอรมันหรือว่าจะจากต่างจังหวัด หลายๆที่หลายๆทางฉะนั้นก็ถือว่าเรามาร่วมกันทำสิ่ง สิ่งเดียวกันก็คือทำความดีหรือว่าฝากสิ่งดีไว้ให้กับพุทธศาสนาฉะนั้นก็ด้วยเดช ตบะพลวะปัจจัยต่างๆที่ได้สั่งสมมา ก็ขอ อานุภาพเนี่ยจงส่งให้ท่านทั้งหลายเนี่ยมีความสุข แล้วก็มีความเจริญ ด้วยเดชเดชะแห่งพระรัตนตรัยนี้ก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมกันจะได้ เป็น เป็นกุศลบุญ เขาบอกว่า คนเรา จะมีความสุขได้ก็อยู่ที่ความตั้งใจ นั้นก็ขอฝาก ข้อคิดนิดๆหน่อยๆหรือว่า เอาให้ญาติโยมเอาไว้เตือนใจเขาบอกว่า ใครรักใครชังเนี่ยช่างเถิดใครเชิดใครชูก็ช่างเขา ใครด่าใครบ่นก็ทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวย สวยจรรยาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานที่บ้านโต ยิ้มน้อยๆยิ้มบ่อยๆเมตตาไว้โลกลมเย็น ยิ้มเถิดหน้าหัวใจอย่าได้บึ้งยิ้มให้ซึ้งตรึงใจใบหน้าหวาน ยิ้มเถิดนะยิ้มสู้หมู่ภัยพานยิ้มเบิกบานทุกโลกสุขสันต์เอ่ย วันและคืนพลันดับก็รับร่วงท่านทั้งปวง ยังอุตสาหากุศลพลันชีวิตคิดถึงลำพึงตน อายุคนนั้นมียืนถึงหมื่นปีอยู่แค่ตาย อยู่ได้ทุกคนอยู่เพื่อปวงชนอยู่ได้เลยตาย อยู่แค่ตายอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อปวงชนอยู่คู่ฟ้าดินเอาก็ขอให้พรนะโยมขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้นให้ทุกท่านพินโยสโมสร นิราชทุกนิราชโลกสถาพรเกียรติขจรเรืองยศหมดทุกคน แม้นท่านหวังสิ่งใดในดวงจิต จงสำลิดด้วยบุญคุณกุศลแม้หมู่มารผ่านมาจราจน จงผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านทุกคนเทิน
สาธุ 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 ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับวันนี้เป็นบุญของเราเหลือเกินนะครับที่ได้มาร่วมกันสร้างสิ่งที่เป็นมงคลสำหรับชีวิตเราและเป็นอนุเป็นปาฏิหาริย์เป็นบารมีสำหรับบุญญาธิการบารมีของทุกท่านองค์พระที่เราได้หล่อไว้วันนี้เป็นส่วนหนึ่งแค่นิดเดียวองค์หนึ่งที่เราจะสืบพระศาสนาให้ดูสวยงามบุญญาธิการบารมีใดที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งไว้ใส่ลงไปในองค์พระด้วยการตั้งจิตเจตนาก็ดีทำปัจจัยก็ดีร่วมกำลังใจกันด้วยกำลังกายกำลังใจก็ดีโดยเฉพาะคณะศรัทธาบ้านเราที่ร่วมกันจัดสรรทุกอย่างไว้สำหรับรอรับแขกที่จะมาเยือนวันนี้ ท่านก็คงจะดีใจที่ว่าแขกแก้วมาเยือนบ้านเราแล้วท่านได้พักในที่เราตั้งใจท่านได้พักคณะศรัทธาที่ตั้งใจทำที่ประทับที่นั่งให้กับพระสงฆ์องค์เจ้าเมื่อมาเห็นวันนี้ก็คงจะรู้สึกปิติบุญที่พระสงฆ์องค์เจ้าท่านทุกรูปได้มาแผ่บุญบารมีให้กับเราผมก็ให้บุญบารมีที่ท่านตั้งจิตแล้วด้วยแรงกำลังก็ดีด้วยแรงกายแรงใจที่สร้างไว้ในวันนี้เป็นพละนบุญนำท่านให้มีความสุขความเจริญแม้ท่านติดอยู่สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคผมขอเป็นตัวแทนนะฮะที่ท่านทั้งหลายมาร่วมบุญวันนี้ขออัญเชิญบารมีของพระพุทธเจ้าบารมีของพระธรรมเจ้าบารมีของพระสงฆ์ท่านผู้เป็นครูบาอาจารย์นำพาบารมีนั้นให้ท่านทั้งหลายได้มีบุญบารมีในพระพุทธศาสนา
ได้สร้างสิ่งใดร่วมกันเป็นบุญบารมีแก่กันและกัน วันนี้ผมก็ขอเป็นตัวแทนครับของคณะสัตยาทุกท่าน ขอบพระคุณแขกทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ที่มาร่วมกันทำให้กำลังใจมีขึ้นเยอะเลยนะฮะเห็นว่าท่านมาจากที่ไกลก็ดี บางคนมาถึงจากต่างประเทศก็ดีนะครับ ผู้ตั้งใจมาขับรถขับรามานะฮะตั้งใจอยากได้บุญสิ่งใดที่ตั้งจิตได้บุญวันนี้ ผมก็ขอเป็นคณะเป็นตัวแทนคณะสัตยา วัดผางามถ้ำผางามทุกท่านกราบขอบพระคุณทุกท่าน ต่อไปนี้สิ่งใดวัดนี้ไม่ใช่ของชาวบ้านวัดผางามคนเดียวนะครับ เป็นของพระพุทธศาสนา ยามใดที่ท่านนึกได้ว่าอยากจะทำบุญสร้างบารมีต่อบุญญาณบารมี วัดถ้ำผางามยังเป็น